สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีมีนลัคนามีน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเกือบทุกราศีเลยนะคะ Lover ค่ะ สี่ดาบ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ โดดเด่นมากๆในชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ น่าจะเขาเรียกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกตาต้องใจนะคะ ได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับเจอปุ๊บแล้วปิ๊งปั๊บอะนึกออกปะ เหมือนกับเจอปุ๊บแล้วอืมเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย เออนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นมันหยุดชะงักลงเพราะอะไร เพราะไพ่ Lover ขึ้นมาแบบนี้ คนที่คุณสนใจคนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่ชาย อาจจะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดนะคะ เขาอาจจะมีตัวเลือกมากมายในชีวิตเขา คุณเลย เลือกที่จะหยุด ไว้เท่านี้ เพราะคุณรู้ว่าถ้าหากว่าคุณเข้าไปในใน ในความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าคุณลงไปในเกมนั้นนะคะ อืม แน่นอน คุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้ นะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะหันหลังนะคะ หันหลังให้ ให้ความสัมพันธ์ หันหลังให้คนคนนั้นที่เขาเรียกว่าที่คุณรู้สึกว่า เราคงไม่ได้เป็นตัวจริงหรอกอะไรประมาณเนี้ย เออ นะคะ ดีกว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์นั้นแล้วเรากลายเป็นตัวเลือก อืม แบบนี้ค่ะ อืม มันเป็นไพ่ของการแบบว่าเลือกตัวเองมากกว่านะคะ ก็ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบดาบค่ะ Hierophant นะคะ หนึ่งดาบค่ะ และเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ <coughs> ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความรักของคุณน่ะในในช่วงครึ่งเดือนแรกวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมนี้นะคะไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ตัดสินใจดีแล้วมันเหมือนกับการตอกย้ำอะค่ะว่าการที่เราเลือกที่จะเดินออกมาการที่เราเลือกอนาคตของเราการที่เราเลือกที่จะรักตัวเองโดยที่ไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน สถานการณ์วังวนหรือเข้าไปอยู่กับคนที่เขามีตัวเลือกหลายๆคนน่ะมันถูกต้องแล้วไพ่ Hierophant ขึ้นมายืนยันบอกว่าคุณตัดสินใจถูกต้องแล้วนะคะเพราะถ้าหากว่าคุณอยู่ ถ้าหากคุณเลือกที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้น ไปไม่รอดค่ะ ไพ่สิบดาบขึ้นมาอืมสุดท้ายมันก็ต้องจบจบแบบเร็วด้วยนะคะไม่ดีนะคะไม่ดีนะคะไม่ดีเลยนะคะ การที่คุณเลือกที่จะเอาตัวเองออกมาตั้งแต่แรก แต่ถ้าหากว่าคุณยังตอนนี้ยังคิดอยู่แล้วแล้วแล้วเจอสถานการณ์แบบนี้ไพ่ก็แนะนำค่ะว่าให้คุณตัดสินใจแล้วก็เดินออกมาซะนะคะ ไว้รอคนที่ใช่ในเวลาที่มันถูกที่มันควรดีกว่า คนที่ใช่มันจะไม่ยากคนที่ใช่มันจะแบบไม่ต้องไม่ต้องพยายามไม่ต้องมีตัวเลือกไม่ต้องมีทางเลือกอะไรทั้งนั้นนะคะอืมมันก็จะใช่ของมันเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบบ จะทำยังไงดี จะอยู่ต่อดีไหมจะไปดีไหมจะเข้าไปไม่เข้าไปอะไรเงี้ยเราจะไม่มีความคิดแบบนั้นเลยเราจะไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะเราจะไม่มีความรู้สึกที่แบบ ตัวเล็กนิดเดียวหรือ เขาจะสนใจเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่มีความรู้สึกนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำแบได้เรื่อนไพ่ หกเหรียญนะคะ สี่ถ้วย สิบเหรียญ และเป็นไพ่หนึ่ง ไม้เท้านะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไพ่ทาโร่แนะไพ่ทาโร่ในส่วนของ เอาคำอนาคต ความรักความสัมพันธ์นะคะ แน่นอนค่ะ คุณอาจจะผิดหวัง คุณอาจจะเสียใจ คุณอาจจะเสียดาย คนคนนี้ที่คุณรู้สึกแบบ ใช่ รู้สึกแบบ ถูกสเปค ถูกตาต้องใจ ใช่ค่ะ มันเสียดาย มันเสียดายแน่นอน เป็นไปไหมก็เสียดาย แต่แค่ว่า เราเสียดาย เราตอนนี้เราแค่เสียดายอะ แต่ในอนาคตเราจะไม่เสียใจ นึกออกไหม เออ ดังนั้น คุณเสียดายได้ คุณ คุณรู้สึกได้ มันไม่ได้ผิด แต่คุณต้องรู้ว่าค่ะว่า คุณอย่าไปจมกับความเสียดายหรือเสียใจอะไรตอนเนี้ย อืม นะคะ อย่าจมอยู่กับมันนะคะ อืม ถ้วยมันล้มไปแล้วอะ จะเสียดายขนาดไหน น้ำมันก็ไม่สามารถที่จะเอามา แบบ น้ำที่มันหกจากถ้วยไปแล้วอะ ก็ไม่สามารถที่จะกลับลงไปในถ้วยได้อีก ดังนั้นนะคะ โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ คนดีๆ คนใหม่ๆนะคะ คนที่เป็นเนื้อคู่คุณจริงๆอะ เขารออยู่เพียงแค่คุณหันหลังกลับมา แล้วเดินหน้าต่อคุณก็เจอถ้วยที่อยู่ข้างหลังแล้ว นะคะ อย่าไปเสียดาย อย่าไปแบบเสียใจให้มันมากกับ กับคนที่ไม่ใช่ กับสิ่งที่เราตัดสินใจแล้วนะคะ อืม ไพ่ทาโร่ก็บอกว่าในอนาคตนะคะ คุณจะได้เจอ คนใหม่แน่นอนนะคะ คุณเลือกที่จะออกมาจาก จาก จาก เขาเรียกว่าจากความรู้สึกนั้น อืม ถ้าหากว่าคุณแบบ โอเค เสียดายแล้วยังไง แล้วคุณก็เดินต่อได้ อะ คุณลุกเดิน คุณลุกขึ้นยืนขึ้นมาแล้วก็เดินต่อไป ทันทีที่คุณ เดินหน้าต่อเมื่อไหร่ คุณก็จะได้โอกาสได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆเมื่อนั้น คนคนนั้นนะคะ อาจจะได้เจอกันจาก ญาติผู้ใหญ่ คนในครอบครัวแนะนำให้รู้จัก หรืออาจจะได้เจอกันจากการ เขาเรียกว่า ทำบุญ สถานที่ปฏิบัติ สถานที่ สถานที่บุญ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จะได้เจอคนคนนั้น แล้วคนคนนั้นก็จะเป็น เขาเรียกว่า จะเป็นการเริ่มต้นพบปะพูดคุย ด้วยความที่ศีลจะเสมอกันมากจริงๆนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา จะมีการเริ่มต้นใหม่ในอีกไม่ช้า ถ้าหากว่าคุณเปิดใจแล้วเดินหน้าต่อทันทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยค่ะในเรื่องราวของความรักให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คำแนะนำไปได้เรือนไพ่เทมเพรนซ์ค่ะ แปด ไม้เท้า เก้า ถ้วย และเป็นไพ่เดวิลนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากว่าคุณ ถ้าหากว่าคุณยังดันทุรัง ยังดื้อรั้นที่จะอยู่นะคะ กับคนที่คุณชอบ อยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ แต่เขามีตัวเลือก แน่นอนค่ะ รักสามเศร้าเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ดังนั้นออกมาเถอะนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าเข้าไปแล้วความสัมพันธ์ความรักตรงนั้นอ่ะ มันเป็น toxic มันเป็นพิษแน่นอนนะคะ แล้วถ้าหากว่าเราเอาตัวเองเข้าไปเนี่ย แก้ยาก ออกยากนะคะ ตัดใจยากกว่าตอนนี้อีก อืม กว่าตอนที่เราแอบชอบเขาอีกนะคะ ดังนั้นออกมาเถอะนะคะ ออกมาเถอะนะคะ เดินหน้าต่อ move on ต่อค่ะ อืม นะคะ move on ดีกว่า เดินหน้าต่อดีกว่า เดี๋ยวถ้าถึงเวลาที่ใช่นะคะ จักรวาลนางฟ้านะคะ เขาจะส่งคนที่ใช่เข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้องความรักความสนใจจากใครเลย เขาจะมาสนใจคุณเอง อืม นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ